ยามเช้าอยู่พี่น้อง เอาไปใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหัวค่ำ เอาบักเขือเลนให้นายจ้างกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยูทูบต้อยกุดจับ สำหรับคลิปนี้ผมสิพามาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยบักเขือเลน เป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยผง มื้อนี้เอามาสามปุ๋ยพี่น้อง ใส่ถังดำนี่ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ถังนี้ถัง 500 ลิตรพี่น้อง ถัง 500 ลิตร ใส่นายจ้างให้มาใส่เทื่อสามถุง สี่ถุง ก็แล้วแต่นายจ้างให้ใส่เนาะ ให้ใส่เติมดูๆ เอา เป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมากพี่น้อง ตัวนี้ปุ๋ยหมาก ปุ๋ยหมาก นี่ปุ๋ยหมาก 25 โลพี่น้อง กะช่วงนี้กะหนาวฝนตกพี่น้อง อากาศยามเช้า 6 โมงเช้าพี่น้อง ช่วงนี้ ที่เป็นลักษณะจั่งซี้ นี่ ปุ๋ยหมาก ปุ๋ยน้ำ อึ๊บ ถุงหนึ่งกะ 25 โลพี่น้อง ถุงหนึ่ง ต้องสั่งมา ลองเบิ่งใกล้ๆ นี่ที่เป็นจั่งซี้ นี่ นี่ เป็นประมาณนี้พี่น้อง เป็นคล้ายๆ ทราย แต่ว่าก็มีแผลมีหยังเห็นถืกมือเฮานี่มันก็กัดคือกัน กัดแสบ สามถุง บ่ได้เร่งปานใดช่วงนี้ คือผลผลิตมาครึ่งต้นแล้วพี่น้อง นายจ้างบ่ให้ใส่หลาย ให้แต่ว่าให้อาศัยว่ามาใส่ดูๆ เอา หลังจากใส่น้ำแล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำพี่น้อง ปึ๊บ มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มาเบิ่งทางใน มาเบิ่งสีของปุ๋ยมันถืกน้ำ อันน้ำนี่เฮาก็ต้อง น้ำต้องแฮงเด้อพี่น้อง เปิดถังใส่ให้ปุ๋ยมันละลายลงเลย ให้มันละลาย คันน้ำบ่แฮงมันสิเป็นก้อน เวลาเฮาปล่อยออกไปนำสายยางหรือไปนำน้ำนี่ มันสิไปอุดตันหม่องสายน้ำหยดของเฮา สิบ่ให้เฮ็ดน้ำไหล เดี๋ยวสิบ่ได้กินปุ๋ย
Okay. Yeah.
วางจัก ทางนี้ก็ได้อยู่ประมาณจัก 3 อาทิตย์พี่น้อง 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ประมาณนี้ อยู่ที่นายจ้างสิปล่อยเร่ง เร่งหน่อยเร่งหลายปุ๋ย เร่งหลายก็เปิดปรับขึ้นอีก แดงพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยแดง ปุ๋ยแดง ปุ๋ยหมัก ตั้งลงไป เล่นแต่เช้าพี่น้อง เล่นน้ำแต่เช้ามื้อนี้ หนาวได้เก็บเลย มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง น้ำใกล้สิเต็มแล้ว นี่ก็สิสีแดงๆจังซี่ นี่ ก็สิเป็นสีแดงประมาณนี้พี่น้อง น้ำเปิด น้ำต้องละลายปุ๋ย ถ้ามันบ่ละลายมันก็สิ ใกล้ๆพี่น้อง ประมาณนี้ น้ำก็สำคัญ น้ำต้องแฮง ต้องทั่งให้ปุ๋ยมันละลายพี่น้อง คันบ่ละลายมันสิไปอุดตันสายน้ำหยดของเฮา สิเฮ็ดให้น้ำบ่ออก สิเฮ็ดให้บักไอ้มะเขือเทศของเฮานี่สิบ่ได้กินปุ๋ย แล้วก็สิบ่ใหญ่สม่ำเสมอกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มันบ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเร็วเก็บเร็ว ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยผง ปุ๋ยน้ำ มาใส่เขือเทศพี่น้อง สามถุง มามื้อนี้สาม ปกตินายจ้างให้ใส่สี่ แต่ว่าช่วงนี้ราคาบ่ดีก็เลยบ่ให้ใส่หลาย ใส่แค่สาม ถุงละ 25 โล